เราก็เลยคิดว่าเออ การแปรรูปเป็นไง เราต้องบุกตลาดการแปรรูปโดยที่เรายังไม่ไปเชื่อมโยงกับหน่วยงานใดๆเราทำเองยืนขึ้นมาด้วยตัวเราเอง คุยกันในกลุ่มผู้ใดขางัวเป็นถามเลยรองประธานก่อยชัดเจนเราเป็นในห้อยเก่าจัดได้พอขาแพะเฮ้ามือนี่ ลองดูตลาดไม่มีคนซื้อนะคะตอนนั้นตลาดไม่มีคนซื้อเลย หมู่บอผู้ข่อยเปิดตลาดจังไหนด้วยอาจารย์บอกว่าให้เราถอยหลังหนึ่งก้าวแล้วดูตลาดให้ดีไม่วงเราอยู่ใส่ข่อยกระถือพูดเนี่ยไปแล้วลากับแก้ม เราบอกเขาอย่างนี้เลยไปทุกวงที่มีการนั่งดื่ม พ่อเขากินแล้วมือรุ่นเขาว่าย่าเจ้าเนื้อยังไงพวกข่อยกินเนื้อแพะแซ่บก็ละเอ้าย่าคือแซ่บแต่มันคือบ่กุย อุตุมีเทคนิคแต่เทคนิคนี้เราไม่บอกใครจนกระทั่งทุกวันนี้นะคะ หลังจากนั้นมาเราก็เริ่ม หันหาหน่วยงานราชการเพราะว่าเราจะเดินไปเองโดยไม่มีพี่เลี้ยงไม่ได้แต่หน่วยงานราชการของจังหวัดหนองบัวบัวลำพูเรานี่เขาจะไม่ไม่รู้ว่าจังหวัดอื่นเป็นยังไงนะคะแต่หนองบัวลำพูเราน่ะสุดยอดเจ้าหน้าที่คือเขาจะไม่มาชี้นิ้วสั่งให้เราทำอะไรแต่เราทำอะไรอยู่เขาจะมาถามเราว่าจะให้ช่วยอะไรมันต่างกันนะคะต่างกันไหมมันต่างกันมากเราก็เลยบอกว่าหัวหน้าเราอยากได้วิทยากรมาสอนแปรรูปเนื้อแพะโดยที่เราไม่มีความสามารถอะไรเลย ก็ได้ท่านปสจจังหวัด ท่านก็แท็กทีมกับพัฒนาฝีมือแรงงานส่งอาจารย์มาให้ความรู้เรา นั่นคือเป็นจุดแรกที่เราเริ่มแปรรูปอาหารทำมาหลาย กระบวนการไม่ว่าแพะเส้นแพะสวรรค์ไส้อั่ว แกงอ่อม